นั่งเก้าสยามตรงกันที่สองประเด็น
สองสยามคันที่สอง
สี่หกสองสองสองเจ็ดสี่หกสองสองสองเจ็ด สยามตรงกันที่สองยี่สิบห้าตรวจสอบผู้ป่วยภายในซอยบางศรีเมือง หนึ่งทับสิบเอ็ดครับ
รับสยามคันที่สองยี่ห้าตรวจสอบผู้ป่วยบางศรีเมืองหนึ่งทับสิบหนึ่ง สิบสองศูนย์เก้า เร็ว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 คันที่สอง
ถอยเข้าไป นั่งคว่ำหน้าเลย
อีมึงลงก่อนที่ไม่เห็นว่าจบห้า มานั่งเก้าสยามตรงกันที่สอง
สยามคันที่สอง
สี่หกสองสองสามสามสี่หกสองสองสามสามสิบบ้านผู้ป่วยเปลี่ยน
รับสยามคันที่สองยี่สิบสองศูนย์
ตรงไหน
แล้วเห็นบอกเป็นลม
อาเจียน
สองชั่วโมงแล้วพี่ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเดี๋ยวเขาก็หาย
เนี่ย
ไม่หาย
ไม่เดินมาพี่ก็ไม่รู้เนี่ยนึกว่ากลับบ้านกันไปแล้ว
วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้ยาวขึ้นรถแทนก็ขึ้นไม่ได้เพราะเขาอ้วนอ้วนอย่างเดียวเขาอยากบ้านลุกเลยไม่ได้แล้วเขาอยากนั่งอยู่ท่าเนี้ย
ขอทีละคนนะคะอาการเริ่มแรกเลยเขาเป็นยังไง
ยายคุยกับเขาอยู่อาการเริ่มแรกอะ
เป็นไง
ยายเล่าให้หมอฟังอาการเริ่มแรกเขาเป็นไง
อ๋อเขาบอกว่าอาการไม่ค่อยดีตั้งแต่บ้านแล้ว
มาเนี่ยเขาเปลี่ยนหัวใช่ไหม
เออแล้วพอนั่งตรงนี้แล้วก็เขาบอกเขาเวียนหัวก็เดินมาตรงนี้
มา
แล้วก็อ้วก อ้วกเต็มเลย
กินกาแฟไปด้วยความดันอะไร
ที่กินที่บ้านมา
ลุงมีประวัติโรคประจำตัวไหมครับ
ไม่รู้ไว้ตรงไหนต้องถามลุงบ้างนะลุงว่าเขาไม่
ความดันสูง
เขาอยู่ไหนหูฟังเขาอยู่ไหน
สองร้อยหกสิบร้อยสี่สิบสาม
ตัวเริ่มเย็น
อืมตัวเย็น
ไม่รู้เรื่องเลยอ๋อไม่มีหู
ปอหานอนพื้นดีกว่าเดี๋ยวถ้าล้มแล้วหัวเนาะ
เดี๋ยวลองถามอาการแต่ตัวเริ่มเย็นไหม
เออตัวเย็น
ตัวเย็นเยี่ยมเลยอ่ะ
ตัวเย็นมากเลยด้วย
อ๋อเนี่ย เดี๋ยวยายดำไปด้วย ย่าไปกับพ่อ
แล้วก็มาเย็นเย็นเย็น
เขาเป็นเบาหวานปะ
จากสยามนนท์คันที่สองครับพี่ที่มารับผู้ป่วยบางศรีเมืองครับ
ก็เห็นเห็นนะ
ความดัน
เดินอยู่
เอ่อเบื้องต้นนะครับมาถึงนั่งอาเจียนอาเจียนตลอดเลยแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีตัวเย็นครับความดันแรกรับที่วัดได้นะครับตัวบนสองร้อยหกสิบ ตัวล่างหนึ่งร้อยสี่สิบสามล่างสุดหนึ่งร้อยสิบสี่ครับ ส่วนออกแซตอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ครับ แต่เบื้องต้นผู้ป่วยครับเอ่อหูไม่ดีครับไม่สามารถสอบถามอะไรได้เลยแล้วตอนนี้ก็เหมือนนั่งหลับไปแล้วครับแต่ว่ามีอาการ ญาติเบื้องต้นญาติบอกมีแค่ความดันอย่างเดียวครับพี่ตอนนี้นั่งอ้วกอย่างเดียวเลยครับ
เออเห็นไอ้ดำเดินอยู่เราก็นึกว่าไปแล้วมันไม่เดินมา นี่ถ้าไอ้ตุกไม่ลงมาก็ไม่ลงไม่เดินมาก็ไม่รู้นึกว่าเขากลับบ้านไปแล้ว
อ้วก
ตอนเนี้ยหูแกไม่ได้ยินพูดอะไรกับแกไม่รู้เรื่องหรอก
หูฟังเขาไปไหนตัง
ไม่รู้ก็อยู่ในบ้าน
การถือหมอนจะเก่ง
ลงไหม นั่งเก้าสยามนนท์คันที่สอง
สยามนนท์คันที่สองเป็น
วอสิบห้าป่วยชายหนึ่งรายครับ มีการอ่อนเพลียไม่มีแรง ตามที่แจ้งไปทางวอสิบสามเพิ่มเติมสยามนนท์คันที่สองนำผู้ป่วยไว้ยี่สิบห้ารอพอพระนั่งเกล้าเวลานี้ครับ
ตามสยามนนท์คันที่สองวสิบสี่วสิบศูนย์สองผู้ป่วย และเลิกวสิบพร้อมผู้ป่วยยี่สิบห้าพนักงานสิบสองสามศูนย์ ปเก็ตคันที่สามมาสองข้อความสิบสองสามเจ็ด
พระนั่งเกล้าสยามนนท์คันที่สอง
สยามนนท์คันที่สองเป็น
สี่สองสี่หกสองสองสามแปดสี่หกสองสองสามแปดพร้อมผู้ป่วยวอสิบรอพอพระนั่งเกล้า